ความเป็นมาสภาทนายความ ความเจริญก้าวหน้าของวิชาชีพทนายความ ทำให้จำนวนทนายความเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับ การรวมกลุ่มของทนายความขาดความแน่นแฟ้นเท่าที่ควรเนื่องเนื่องจากการขาดองค์กรหรือสถาบันในการทำหน้าที่เป็นแกนกลาง จึงได้มีการริเริ่มก่อตั้งสมาคมทนายความขึ้นจนเป็นผลสำเร็จ เพื่อให้สถาบันอิสระทำหน้าที่เป็นตัวแทนของทนายความทั่วประเทศ ในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อประชาชนและสังคมส่วนรวม ต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงชื่อสมาคมจากเดิมเป็นสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย และได้จัดตั้งสภาทนายความจังหวัดอุบลราชธานีขึ้น ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติทนายความ พอศสองห้าสองแปด โดยสภาทนายความจังหวัดอุบลราชธานีได้มีประธานและคณะกรรมการสภาทนายความจังหวัดอุบลราชธานีเข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนรับใช้คณะทนายความจังหวัดอุบลราชธานีมาแล้วเป็นเวลา สิบเอ็ด สมัย ความเป็นมาทนายความ ทนายความสมัยอยุธยาปรากฏหลักฐานตามพระไอยการ ลักษณะรับฟ้อง มาตรา ยี่สิบ บัญญัติว่าให้มีการแต่งตั้งทนายต่างตัวแก้ในอาญา ต่อมารัชกาลที่ห้ามีประกาศใช้พระราชบัญญัติจัดการศาลในสนามสถิตยุติธรรม รศหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ข้อเจ็ด ปัจจุบันทนายความเป็นไปตามพระราชบัญญัติทนายความ พศสองห้าสองแปด กำหนดให้มีทนายความ มีคณะกรรมการสภาทนายความ
หน้าที่สภาทนายความ มีอำนาจหน้าที่ในการจดทะเบียน ออกใบอนุญาตให้เป็นทนายความ หรือตั๋วทนาย ซึ่งผู้ที่จะเป็นทนายจะต้องผ่านการสอบจากสำนักฝึกอบรมวิชาว่าความก่อน และควบคุมดูแลการทำงานหน้าที่ของทนายความ หน้าที่ทนายความในการประกอบอาชีพทนายความ ทนายความมีหน้าที่สำคัญอยู่สองประการ กล่าวคือ ประการแรก ให้ความช่วยเหลือลูกความ การให้ความช่วยเหลือลูกความต้องยึดถือตามกฎหมาย กล่าวคือ เป็นหน้าที่ของทนายความที่ต้องทำอย่างตรงไปตรงมา ตามกฎหมายและความชอบธรรม หากมุ่งแต่เพียงจะรักษาผลประโยชน์ของลูกความ โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้อง กลายเป็นการทุจริตได้ง่ายเช่นนี้ไม่ควรกระทำ ประการที่สอง ผดุงไว้ซึ่งความยุติธรรมกล่าวคือ การผดุงไว้ซึ่งความยุติธรรมนี้ต้องเป็นผู้มีอุดมการณ์ยึดมั่น ในงานทนายความอย่างสูง ต้องมีความศรัทธายึดถือในอุดมการณ์ของวิชาชีพกฎหมาย ทนายความที่จะทำเช่นนี้ได้ต้องเสียสละประโยชน์ส่วนตัว มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ให้แก่ส่วนรวมอย่างมาก
กฎข้อบังคับที่ควบคุมจริยธรรมของทนายความ กล่าวคือ ข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมรรยาททนายความ แบ่งออกเป็นห้าด้านได้แก่ หมวดหนึ่ง บททั่วไป หมวดสอง มรรยาทต่อศาลและในศาล หมวดสาม มรรยาทต่อตัวความ หมวดสี่ มรรยาทต่อทนายความด้วยกัน ต่อประชาชนผู้มีอรรถคดีและอื่นๆ หมวดห้า มรรยาทในการแต่งกาย การปฏิบัติจริยธรรมที่ดีของทนายความ หนึ่ง จริยธรรมของทนายความในการปฏิบัติหน้าที่ในศาล มีทั้งการปฏิบัติตนในบริเวณศาล และการว่าความในศาล เช่น การปฏิบัติตนในศาลนั้นต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ทั้งความประพฤติการพูดจาในศาล พึงกระทำด้วยความสำรวมและระมัดระวัง นอกจากนั้นยังต้องปฏิบัติตามระเบียบของศาลที่วางไว้อย่างเคร่งครัด สอง จริยธรรมของทนายความในการปฏิบัติหน้าที่นอกศาล เช่น ทนายความไม่จำเป็นต้องรับทุกคดีที่มีตัวความมาปรึกษา หากคดีใดตนไม่ทราบข้อเท็จจริงในเรื่องนั้นอย่างเพียงพอ แก่การปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่สมควรจะรับ เพราะการทำสิ่งที่ฝ่าฝืนความเป็นจริง จะเกิดความเสียหายแก่ชื่อเสียงของตนได้ สาม จริยธรรมของทนายความในการดำรงตน เช่น ทนายความทุกคนควรปฏิบัติตนอยู่ในกรอบทั้งส่วนตัวและต่อบุคคลอื่น ได้แก่การแต่งกาย การพูดจา ความจริงใจ ไม่ประพฤติตนฝ่าฝืนต่อศีลธรรมอันดี มีความซื่อสัตย์สุจริตในวิชาชีพ และอำนวยความสะดวกยุติธรรมให้เกิดขึ้น ด้วยความองอาจกล้าหาญ อันจะได้ชื่อว่าทนายความที่มีจริยธรรม
ผลของการที่ทนายความไม่ปฏิบัติตามจริยธรรม คือ มีโทษผิดมารยาททนายความสามสถาน ในมาตรา ห้าสิบสอง หนึ่ง ภาคทัณฑ์ สอง ห้ามทำการเป็นทนายความกำหนดไม่เกินสามปี หรือ สาม ลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความ